เก็บตก IORT จากมาเลเซีย IORT ก็คือ Intra Operative Radiation กิฟคิดว่าไง
หนูว่าจริงๆแล้วคือถ้าเกิดว่าแถวแถบเราเนี่ยเขาก็น่าจะแบบมีมีการรักษาที่คล้ายๆกันอยู่ค่ะจริงๆถ้าเกิดว่าแชร์เนี่ยเราแชร์ไอเดียกันหรือว่าเก็บรวบรวมข้อมูลได้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นข้อมูลที่ชัดเจนขึ้นเพราะว่ามันเป็นโซนเอเชียเหมือนกันเพราะตอนนี้เราอิงข้อมูลทั้งหมดมันจะเป็นเหมือนฐานคอเคเชียนหรือว่าเป็นยุโรปซะส่วนใหญ่ค่ะอาจารย์
อืม ใช่ ๆ ปัญหา ปัญหาคือเวลาที่เรารักษาคนไข้อยู่เนี่ย เราใช้ข้อมูลของฝรั่ง ถึงแม้ตอนหลังเนี่ยเขาพยายามทำ Multi Center คือวิจัยจากหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก แต่ลองไปดูเนื้อหา เนื้อข้างในสิ จำนวนคนไข้ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมาจากฝรั่งอะ พี่ว่าคนเอเชียมันมีอะไรที่ต่างจากฝรั่งอะ อย่างน้อยอย่างคนไทยอะ พอเราเก็บข้อมูลไปเราจะเห็นเลยว่าเราเป็น อายุเราเป็นเร็วกว่าเขา สิบ ปีอะ ใช่เปล่า
ใช่ค่ะใช่
ว่ามันต้องมี something ของเราที่มันไม่เหมือนเขา ข้อมูลเครื่องฉายแสงที่มาเล บ้านเรานี่มี สอง เครื่องเนาะ มีที่จุฬากับที่เรา ที่เป็น Intrabeam กับอีกรุ่นหนึ่งก็เป็น Eliot ที่เป็นมีที่ศิริราชกับ อ่า ตัวสถาบันมะเร็ง เอาของบ้านเราเนี่ยมี สี่ ตัว แต่วันนี้เราจะพูดถึงไอ้ตัวที่เป็น Intrabeam จากข้อมูลที่เราไปที่มาเลเซียที่เขาไปรีวิว Intrabeam กับ Eliot ตัว Intrabeam คือตัวที่เราใช้อยู่ที่มันจะเป็นตัวกลมๆ แหล่งกำเนิด
ค่ะ
เอ่อ รังสีเนี่ยมันมาจากเป็นไอ้ตัว low energy X-ray ก็เหมือนไอ้ตัวหลอด X-ray ที่เราทำ อ่า
อืม
X-ray เช็ด X-ray ปอด X-ray อะไรพวกเนี้ย ไอ้ตัว energy จะเป็นแบบ แบบตรงนั้น เสร็จแล้วเวลาที่มันจะมีเป็นแกนออกมา แล้วพอมีลูกกลมๆ อยู่เปลือกนอกเนี่ย รังสีมันก็แผ่ออกเหมือน สามร้อยหกสิบ องศา อันนั้นคือ Intrabeam คือตัวที่ใช้ที่เราอยู่กับที่ ที่จุฬา
ค่ะ
ส่วนตัว Eliot เนี่ยมัน modify เขา เขาเรียกมันปรับมาจากเครื่องฉายแสงภายนอก ก็คือ Electron Beam Electron Beam ก็คือ เอ่อ เหมือนเรามีไฟฉายเนาะ เราฉายไปทางไหน
อ๋อ
อ่ะ แสงมันก็จะไปทางนั้น มันก็จะถูกบังคับลำแสงไปตรงนั้น เพราะในตัว Electron Beam เนี่ย ถ้าเรามองเห็นมีเครื่องฉายแสงที่อยู่ข้างบน พอมันฉายลงมา มันก็ลงมาตรงๆ เวลาที่เขาคำนวณว่าจะทำยังไง ไม่ให้โดนปอด ถ้าลงตรงมันโดนอยู่แล้ว เขาก็เอียงใช่ไหม ที่เขาเรียก tangential view ใช้เอียงไปเอียงมา ตอนนี้ตัว Electron Beam เนี่ย เขาก็จะมีเป็นกรวยกลมๆ เอ๊ะ เขาเรียกกรวยหรือเปล่าวะ กลมๆ ถ้ากรวยมันต้องอย่างนี้สิ
เหมือนแท่งกลมๆกระบอกกระบอก
กระบอก เออเป็นกระบอกกลมๆ ใสๆ แล้วก็บังคับ คือเป็นกระบอกกลมๆ ลงมาเลย คือแทนที่จะปล่อยให้แสงมันลงมาแบบนี้ เขาก็จะบังคับให้มันอยู่ในกระบอกกลมๆ กระบอกมันประมาณเท่านี้ แล้วก็มาฉาย เฉพาะที่ต้องเต้านม ยุคนี้การรักษาอะไรนะ ถ้าไม่ลิงก์กับภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ย ดูมันจะไม่ ไม่แนวอะ ใช่ไหม ถ้าจะให้เป็นคนทันสมัยต้องลิงก์กับภูมิคุ้มกันหน่อย อ่ะ ก็มีเรื่องนี้ที่เป็นเรื่องฉายแสงในห้องผ่าตัด เขาก็เลยมาให้คำตอบว่า เอ่อ จากเดิมการฉายแสงในห้องผ่าตัด เวลาเขาทำทรายเนี่ย เขาคิดว่ามันการกลับเป็นซ้ำกับการมีชีวิตยืนยาวมันน่าจะไม่ต่างกัน แต่ปรากฏว่าพอตามไปนานขึ้นเนี่ย
อืม
คนไข้ที่ฉายแสงในห้องผ่าตัดเนี่ย มีอัตราการรอดชีวิตมากกว่ากลุ่มที่ฉายแสงภายนอกเล็กน้อย เขาให้ด้วย ด้วยสองเหตุผล เหตุผลแรกก็คือเรื่องเนี้ย ไอ้ immuno ไอ้ radio immuno immunology คือเรื่องภูมิคุ้มกันที่เกิดการกระตุ้นจากเครื่องฉายแสงกับการฉายแสงใน ใน ในโพรง กับอันที่สองก็คือเขาบอกว่าการตายที่ไม่ได้เป็นจาก เอ่อ สาเหตุของมะเร็งเต้านมมันลดลง เช่นเรื่องโรคหัวใจใช่ไหม อ่า โรคหัวใจหลอดเลือด เพราะว่ามันถูก protect จากการฉายแสงในห้องผ่าตัดในขณะที่ฉายแสงภายนอกเนี่ย โอกาสตรงเนี้ยจะเยอะกว่า มันก็เลยทำให้กลุ่มคนที่ฉายแสงในห้องผ่าตัดเนี่ย การรอดชีวิตจะเยอะกว่า